คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้น
ซื้อเหล้า
จะไปซื้อเหล้าจะไปซื้อเบียร์เที่ยวกับเพื่อนไปนู่นนี่จะไปนี่นั่นไปนู่นนะมานั่นแล้วมานั่นกลับนี่อี โอ้โหพวกนี้ก็บ้าบอๆผมอะ พาไปไหนก็ไปด้วย ไม่มี
ครั้งหน้าเดี๋ยวแกไปกับเราไหมล่ะ
เออเออเออชวนไป
เราไม่ไปดีกว่าเรามีภาระเยอะอะเราต้องช่วยพ่อแม่แล้วส่งน้องอีกพวกแกไปกัน้เลย
ทำไม โอ น่ารักจริงเลยอะมีลูกขอตัวนะ
อะไรอ่ะ เออใช่ชวนกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ไปเลยเนาะ
เออ
ตอนเที่ยงไปกินสตาร์บัคกันนะ
โอ้สตาร์บัคด้วย
ต้นเดือนทั้งทีเว้ยเราก็แบบไปใช้เงินแบบรวยๆกันนะ
โอ้โห เงินเดือนออกเท่าไหร่
สาม
1,500
เงินดอก1,500กินหมดไป5,000ค่ะ
ปี มีสตาร์บัคด้วย